ชื่อนางสาวศิริมารักมีนะคะ ชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ ตอนนี้เป็นพนักงานเอกชนค่ะ รู้สึกว่าหน้าเดิมนะคะ โหนกสูงมาก กรามใหญ่ หน้าสั้นๆ แล้วก็ดั้งแหมบค่ะ จำหน้าเก่าฝนได้ไหมคะ พอมีปัญหานะคะ ฝนก็เลยเลือกปรึกษาที่ Masterpiece Clinic ค่ะ ศัลยกรรมครั้งนี้ได้คุณหมอ2ท่านค่ะ เป็นคุณหมอสมบูรณ์แล้วก็คุณหมอเชียวค่ะ ก็คุณหมอให้คำปรึกษาที่ดีมาก ก็ดูแลเราอย่างดีค่ะ ก่อนผ่าตัดนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมาก จะสวยแล้วเป็นการผ่าตัดที่ใหญ่มากสำหรับฝน ฝนคิดว่าหมอทำสวยแน่นอนค่ะ ตอนออกมาจากห้อง OR นะคะ ก็รู้สึกไม่เจ็บนะคะ แต่ว่าตึงๆหน้า ก็ช่วงพักฟื้นเดือนแรกนะคะ ก็ต้องนอนหมอนสูงค่ะ แล้วก็กินอาหารอ่อนๆค่ะ ตอนเปิดหน้ามาครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าเล็กลงมากค่ะ ดีใจมากค่ะ ไม่คิดเลยว่าหน้าเราจะเล็กลงขนาดนี้ ศัลยกรรมครั้งนี้นะคะ ดูผลลัพธ์ได้ที่ before after บนหน้าฝนเลยค่ะใครอยากสวยนะคะ มาที่นี่ที่เดียว Masterpiece Clinic สวยครบค่ะ น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ปะล่ะ ดูหน้าสิ